เนี่ยคือปูนมันเยอะแล้วอ่ะแล้วรถผมมีแค่30 โลอ่ะฝากไว้ได้ไหม
อ่า
แล้วถ้าฝากไว้มันก็ต้องมีเบอร์ติดต่ออ่ะดิ เพราะว่าแบบอยากแบบจะเบิกปูนอะไรเงี้ย
เจ้าเล่ห์อ่ะ เจ้าเล่ห์นะเราอ่ะ
ไม่ได้เจ้าเล่ห์
2 hours later.
สรุปผมได้เบอร์ไหมเนี่ยเวลาผมจะถอนปูนอ่ะ
0403369
สำหรับใครที่สงสัยอยากถาม Q&A นะครับตอนนี้ชุมชนได้เปิดให้ถามเรียบร้อยแล้วนะครับผม ดึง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 รักลุงไหมไม่รักอุ้ยลุงไหนอะลุงไหนก่อน แล้วลุงมาก็รักอยู่ครับผม เอาจริงเอาจริง มันยิงไม่โดน เราโหลดไปดิจิตอล เหินเฟี้ยวซะหน่อย เหินไม่ติด ไป อ้าว
2 hours later.
เราไปอู่ดีกว่าทุกคน โอ้ยไม่ได้เจอนานไม่เจอนานคิดถึงแล้วไหนๆเราก็เดินไหนๆเราก็โดนแล้วครับผมเราต้อง <clears throat> ไหนๆก็โดนแล้วเราต้องโดนให้สุด ต้องเล่นให้สุดไหนๆก็โดนแล้วอ่ะ สวัสดีครับ
อีกแล้วเหรอ ขับรถยังไงเนี่ยพังบ่อยบ่อย
โอ้โห คือรถมันก็ไม่ค่อยจะพังหรอกแต่ผมอยากมาเจอคนในอู่ไง
มันก็ไม่พังจริงแหละไม่ซ่อมเนาะ
ซ่อม
ซ่อมเหรอ
เพิ่งชนมา
<laughs> ขึ้นรถทุกคันที่ขึ้นได้
โอ้โห
ว่าไงคะ
เปล่าไม่มีอะไร คิดถึงคนในช่างอ่ะเอ้ยคนในอู่อ่ะ
เดินไม้
โอ้เยอะมากเลยนะ
เปล่า
แต่มีคนเดียวมาดิที่คิดถึงอ่ะ
ใครเหรอคะ
คนที่ชื่ออะไรล่อนๆเนี่ยครับผมชื่อล่อนๆอะไรเนี่ยแหละ
โอ้ชื่อยังจำไม่ได้อ่ะ
ชื่อล่อนๆอะไรล่อนๆเอวล่อนๆอะไรเนี่ยแหละ
ไปจกปูนไหม
ไปปะล่ะไปละนี่ที่ผมเพิ่งจบมานี่ผมยังไม่เกมเลย
ไปไป เฮ้ยไปไป
จริงเหรอมา เฮ้ย เฮ้ยแผนเราสำเร็จ
2 hours later.
มาเลยครับน้องแตงโม มาขึ้นรถพี่เลย รถพี่ดีทั้งใหญ่แน่นพี่ป๊อกไปนอนแล้วอุ้ยจริงเหรอ แหลมแมว
คุณ
ครับผม
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อเอเดนครับผม
เอเดนเหรอ
ได้เอเดนเดี๋ยวชื่อเต็มๆคือเอเดนลูซิเฟอร์
อ่ะฮะ
แล้วคุณเมลอนนามสกุลอะไรอ่ะ
หวานเย็น
เฮ้ย อะไรหวาน
ก็หวานเย็นไง จะกินเป้าหวานเย็นอ่ะ
อ๋อ ไม่เคยอ่ะอยากลองกินอ่ะ <laughs> ลองกินได้เปล่า
ที่เซเว่นอ่ะ แล้วก็ไปซื้อนะ
อ๋อโอเคโอเค ชิบหายแล้ว แท็กจบแล้วเหรอวะ ชิงแท็กมันชั่วโมงเดียวเองเหรอวะ นี่ผม ฟรีอยู่นะฟรีอยู่นะฟรีอยู่นะ เลขสี่ผงเลขสี่ผง มาแล้วมาแล้วไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแล้วไม่ฟรีแล้ว อุ้ยซ่อมมันซ่อมมันซ่อมมันซ่อมกลางเสริมมาปะกลางเสริมมาด้วยสัตว์ ไว้หมดทั้งหล่อนออ่ะ
ครับ
ตำรวจอ่อนให้หน่อยนะครับอย่าบังทางด้วยนะครับ
คุณตำรวจใจเย็นๆนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
อ้าวสวัสดี
ครับคุณ
ครับสวัสดี
ครับ
ตำรวจ
ครับเอ้ยขอออกก่อนได้ไหมครับ
สุดหล่อเมื่อวานนี้นี่ สวัสดีครับสุดหล่อจำผมได้ไหม
อุ้ยจำได้คนที่จับผมป่ะ
โอ้
เฮ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยมาเยอะจังอ่ะ
เฮ้ยกี่คันเลยเหรอ คุณอยากได้คดีเพิ่มไหม
ไม่
mini heart ให้ตำรวจดีไหม
มันโดนด้วยเหรอเดี๋ยว mini heart อะ
ไม่รู้อ่ะถ้าโดนจับก็หมิ่นประมาทอ่ะ
อุ้ยไม่โดนล็อกโลแบบดิจิตอล
โอ้โหเอาเรื่อง mini heart
มากาสาวไม่เคมหรอกผมบอกเลย ก็คือมาทั้งสอนอก็จับผมไม่ได้หรอก อุ้ยเหี้ยมาแล้ว
โอ้ย เอาให้แบบว่ารอดก่อนไหมแล้วค่อยพูดอ่ะ ตามหนึ่งนะ
ไม่ยังมึงยังตามได้อีกเหรอวะ ไอ้สัตว์รถจะพังแล้ว ไอ้เหี้ยกูเอาจริงนะมา โอ้โห จะพังอ่ะมันซ่อมได้ปะ
แม่น อืม ถ้าตำรวจไม่ชนเราก็ซ่อมไม่ได้
ยางหายไม่สู้รถพังอ่ะบอกเลย
แต่รถตำรวจคันข้างหลังเราก็จะพังอะนะ
กูจะพาสาวเกมไม่ได้ อุ้ยโจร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 
โอ้ย
Over control ครับ over control over control
เอ้ย over control เราซ่อมเองได้นี่หว่าใช่ปะ
อ่า
ขอซ่อมได้ไหมอ่ะ over control อ่ะ
อ่าฮัลโหลครับฮัลโหลครับอ่า พี่เขาถามว่าซ่อมเองได้ไหม over control แต่ขอล้อคืนนะครับขอล้อคืน
ได้ได้ได้ครับได้
เมื่อกี้ซ้ายหลังใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ท้ายหลังท้ายหลัง เชียร์กูมากับช่างด้วยกล่องซ่อมกูเยอะ
โอเคได้ละซ้ายหลังได้
โดนจับทีนี่อายเลยเนี่ยคุณตำรวจเบาๆหน่อย โหเฮียแม่งหลุดยากจังวะ โหหนียากจังวะ มาคนเดียวมันไม่หลุดยากขนาดนี้นะ
จริงอ่ะ ก็โหยังตามมาได้อีก
ก็กูก็ขับรถไม่กากนะ <laughs> คือจะเอาให้ได้เลย หาคนหลุดแล้ว
เอ้า
หลุดก็เฮียแล้ว ไม่ตำรวจว่างใช่ไหมนะ
น่าจะว่างอะ
ใช้วิชานินจาไอ้สัสเงียบๆไว้ เครียดน่าจะลงซ่อม น่าจะลงซ่อมแหละตะกี้ ว่าแน่นอนคุกแน่เลย <laughs> ชิบหายแล้ว
โอ้โหตามไม่เลิก
วิ่งแล้วต้องวิ่งแล้ว ไม่อยากทิ้งผู้หญิงเลยว่ะ
ยิงได้ยังยิงได้ยังคนกำลัง โอเค
<laughs>
สวัสดีครับ ขออนุญาตใส่กุญแจมือนะครับ
ไอ้ชาติ
ได้ด้วยยังไง
ไอ้เหี้ย
นะครับโอเค
เธอเราขอโทษนะ
อะไร
สุดฝีมือแล้วคือแบบทุกเหินที่มีอ่ะ คือแม่งตามมาได้มันฟุกหรือมันหาอะไรก็ไม่รู้ มาเลยครับ ว่างไหมว่างไหม
อ่ะ
ว่างไหมอ่ะไปเลเบลกับผมแป๊บนึงก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ ของไปเก็บแล้ว
เออคุณมีตู้ไหมอ่ะคุณเมลอน
มี
ถ้าผมฝากตู้ไว้กับคุณเมลอนนี่ ไว้ใจได้ไหมอ่ะถ้าฝากของไว้กับคุณเมลอนนะ
คุณต้องจำดีๆนะ
ต้องจำดีๆเหรอ
ใช่
คือผมยังไม่มีตู้เลยแล้วแบบปูนเยอะอะตอนนี้
อืม
เนี่ยคือปูนมันเยอะแล้วอ่ะแล้วรถผมมีแค่30โลอ่ะฝากไว้ได้ไหม
อืม
แล้วถ้าฝากไว้มันก็ต้องมีเบอร์ติดต่ออ่ะดิ เพราะว่าแบบอยากแบบจะเบิกปูนอะไรเงี้ย
เจ้าเล่ห์อ่ะ เจ้าเล่ห์นะเราอ่ะ
ไม่ได้เจ้าเล่ห์
2 hours later.
สรุปผมได้เบอร์ไหมเนี่ยเวลาผมจะถอนปูนอ่ะ
0403369